1 2 3สวัสดีฮะไม้นะคะวันนี้นะคะไม้ก็แปลกตานิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้เราคอสเพลย์มานะคะ <laughs> พอเถอะพูดธรรมดาเถอะ วันนี้ไม้ก็มาอยู่กันที่เดอะมอลล์งามวงวานนะคะซึ่งวันนี้ที่เดอะมอลล์งามวงวานน่ะเขามีอีเวนต์จ้าอันนี้มันก็แบบว่าคอสเพลย์นะคะก็เรียกได้ว่าอันนี้เป็นการคอสเพลย์ผู้ชายครั้งแรกของไม้นะซึ่งปรากฏว่าเป็นไงจ๊ะ <laughs> คอสเพลย์เป็นลูฟี่แต่ปรากฏว่าพอคอสออกมาแล้วกลายเป็นทัดดาวบุษยาไปแล้วนะคะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่งานชิง GRAND ASIA OPEN นะคะก็ในงานนี้มันก็จะมีแข่งของวันพีซกับดิจิมอนนะซึ่งไม้แน่นอนแต่งมาขนาดนี้แข่งดิจิมอนจะบ้าเหรอแข่งวันพีซต่างหากนะ ก็เราไม้ก็ไปลงทะเบียนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ในงานอ่ะมันจะมีกิจกรรมต่างๆให้ทำเยอะมากเพราะว่าอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นงานใหญ่นะ ตอนนี้เดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าว่ารอบๆงานมีอะไรบ้างเพราะว่าตอนที่ไปลงทะเบียนอ่ะ คือเขาจะให้ลงทะเบียนออนไลน์นะแล้วก็จะมี walk in อีก100คนข้างหน้างานซึ่งก็เต็มไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็แข่งงานนี้เป็นงานที่แข่งฟรีด้วยนะคะซึ่งเขามีกิจกรรมให้ทำและเมื่อกี้ไปลงทะเบียนมาเขาก็จะมี ใบที่แบบว่าไปรับการ์ดเป็นรางวัลนะแล้วก็จะมีใบกิจกรรมนี่มันจะเหมือนเป็นพาสปอร์ตอะไรไม่รู้เหมือนกันเรายังไม่ได้ดูนะก็ถ้าแบบว่าทำกิจกรรมแล้วมันก็จะมีของรางวัลให้อะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศงานรอบๆกันก่อนไหมว่าแบบมันมีอะไรบ้างอันนี้ก็มาอยู่ข้างหน้างานเลยนะคะข้างในตรงเนี้ยมันจะเป็นลานการแข่งขันส่วนด้านนอกมันก็จะเป็นแบบว่านี่ บะ มันก็จะมีพวกกิจกรรมแล้วก็มีขายของนะคะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้มัน 11:30 นแล้วเดี๋ยวเขาปิดรับลงทะเบียน 11 โมงแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มแข่งกันตอนเที่ยงนะคะตอนนี้ก็ 11:30 นแล้วอีกครึ่งชั่วโมงเราก็จะแข่งกันแล้วงั้นเดี๋ยวตอนระหว่างรอแข่งอ่ะเราค่อยมาเดินเล่นรอบๆดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะงั้นตอนนี้เราเข้าไปดูร้านข้างในกันก่อนไหมเข้าไปดูร้านข้างในกันค่ะไป Let's go นี่ก็จะเป็น ลานแข่งนะคะซึ่งใหญ่มากอันนี้มีแผนที่ด้วย นี่แล้วก็ยังไม่รู้นะว่าตรงไหนอะไรยังไงบ้างแล้วก็จะมีพวก การ์ดหรูอันนี้ก็จะเป็นพวกการ์ดหรูของดิจิมอนที่เขาจะมาโชว์ในงานนะคะนี่ก็ประมาณนี้เลยแล้วก็มี อันนี้จะเป็นของวันพีซนะ นี่ ถ้าของวันพีซเราก็จะรู้เยอะนิดนึงเพราะเราเล่นนะคะนี่ประมาณนี้ตรงนี้ก็สำหรับคนที่ลงทะเบียนมาแล้วนะก็จะมาเข้าแถวลงทะเบียนตรงนี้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  อ๋อแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกิจกรรมสอนเล่นการ์ดมีสอนเล่นการ์ดด้วยถ้าใครเล่นไม่เป็นนะคะก็เขาจะมี สอนเล่นการ์ดเป็นการ์ดดิจิมอนกับการ์ดวันพีซนะ ส่วนด้านนู้นนี่ค่ะก็จะเป็น สนามแข่งเดี๋ยวตอนแข่งคนที่ไม่เกี่ยวข้องเขาก็จะไม่ให้เข้าไปด้านในนะคะแต่เราเป็นผู้เข้าแข่งขันไงเราก็เข้าไปได้เนาะแต่ว่าตอนแข่งก็เหมือนเดิมคือไม้ถ่ายไม่ได้นะทุกคน นี่ค่ะแล้วก็น่าจะเก็บ footage ไว้ได้ด้วยเพราะว่าทุกคนที่มาด้วยกันวันนี้แข่งหมดเลยนะคะอันนี้ก็พาดูบรรยากาศคร่าวๆและเดี๋ยวไม้ก็ขอไปซ้อมก่อนแล้วกันเพราะว่า deck ที่จัดมาเป็น deck ที่แบบว่าเพิ่งจัดมาแล้วแบบยังเล่นไม่คล่องด้วยเดี๋ยวเล่นไม่ได้นะทุกคนระหว่างที่เรารอการแข่งขันเดี๋ยวขอไปซ้อมก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกัน มาทุกคนเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะไปซ้อมใช่ไหมปรากฏว่าเราซ้อมจนเขา pairing นะแล้วเมื่อกี้เราก็ไปแข่งต่อเลยเราเจอรุจิค่ะรุจิเก่าอ่ะ ไม่คิดเลยว่าเอเนลเล่นโคตรยื้อเลยเรา
ขณะนี้นะครับวันพีชรอบที่ 1หมดเวลาแข่งขัน
คือ เขามีเวลาให้แข่ง 30 นาทีปกติเราจะซ้อมในแอปอะไรอย่างงี้ไงถ้าในแอปอ่ะมันจะช่วยเราทำนั่นนู่นนี่
ขอจัดตรวจดูโต๊ะที่ยังมีผู้แข่งขันนั่งอยู่นะครับ ถ้าเป็นการแข่งขันให้หยุดยุติการแข่งขันนะครับ
แล้วมันจะเร็วแต่ทีนี้พอเรามาเล่นมือเองอ่ะช้ามาก เล่นไป25 นาทีแล้วแบบเกือบแพ้เหมือนกันนะเมื่อกี้
นับจากตอนนี้นะครับให้เวลาทุกคนนะครับภายใน3 นาทีให้ส่งสลิปนะครับ
ไอ้ฝั่งรุจิก็ยิงกูไม่พักเลย อ่ะแต่ก็ชนะไม่ได้
ถ้าไม่มีสลิปส่งหลังจากนี้
ชนะด้วยท่าลูฟี่นี่แหละ
จะถือว่าแพ้คู่
ลูฟี่เอเฮเนี่ยแหละแสกตัวเองแล้วก็ยิง blocker เขาแล้วก็ยัดอีก5เอเนลแล้วก็ตีเข้า life เขาเลยนะคะตอนนี้เราก็ชนะมา1แต้มแล้วนะระหว่างนี้เขาก็เหมือนจะมีอีเวนต์อะไรสักอย่างนะเนี่ยคนเต็มเลยเนี่ยเพราะว่าวันนี้มันเหมือนกับว่ามีศิลปินมาเนาะเขาก็อาจจะแบบมาถ่ายอะไรแบบนี้อ่ะตอนนี้เราก็รอ pairing รอบต่อไปนะอ๋อเดี๋ยวเราอวดก่อนวันนี้เรา cos มาเป็นลูฟี่ Egghead ใช่ไหมฉันไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะฉันพาเพื่อนฉันมาด้วยนี่เรามากับโซโรนะจ๊ะ
จ้าสกอร์รอบแรกเป็นไงบ้างครับลูฟี่
ลูฟี่ชนะ 1-0 ค่ะ
ครับโซโลหลงทางอยู่ครับ
อ้าวโซโรไปเจออะไรมา
เจอพุดดิ้งครับ
พุดดิ้งอ้าว
พุดดิ้งหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เขาครับหวานเจี๊ยบ
อ๋อ โอเคเรียบร้อยไปแล้วนะโซโลของเราอ่ะ
<laughs> ไว้เจอกันรอบต่อไปครับ
โอเคไม่เจอกันเราจะไม่เจอกัน
<laughs>
<laughs> ระหว่างนี้ไปทำกิจกรรมกันไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมข้างหน้ากันดีกว่าเพราะตอนนี้ไม่รู้ว่า pairing อีกทีเมื่อไหร่นะอ่ะไปดูกันค่ะไปเราไปเล่นกิจกรรมกันดีกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะอ่ะมาดูกันเรามาดูกันนะว่าอีเวนต์มีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นพาสปอร์ตทำกิจกรรมนะคะก็ถ้าลงแข่งขันก็จะได้1แต้มนะคะเป็น main event ของวันนี้นะแล้วก็ถ้าซื้อตั๋วเกมครบ100บาทน่าจะเป็นเกมแบบคล้ายๆกับเกมงานวัดมั้งก็จะได้อีกสแตมป์หนึ่งแล้วก็ซื้อของภายในงานครบ500ก็จะได้อีกแต้มนะคะแล้วก็ตอบแบบสอบถามแล้วก็มีกิจกรรมสอนเล่นแล้วก็มีบูธโอเดนยาด้วยวันนี้มันมีทั้งหมด9รอบด้วยกันทุกคนเพราะฉะนั้นเราแข่งรอบนึงจบเราก็มาทำกิจกรรม1อย่างไหมเอาตามนั้นละกันเราจะทำอะไรกันก่อนดีอันนี้ถ้าเราทำกิจกรรมใช่ไหมเราก็จะมีรางวัลตามนี้นะนี่ ถ้าครบ3แต้มก็จะมีเป็นเข็มกลัด นี่เข็มกลัดการ์ด promo แล้วก็ถุงผ้านะคะ แล้วก็ถ้า5แต้มอ๋อ5แต้มจะได้ไอ้นี่ sleeve แล้วก็ promo แล้วก็ถุงผ้า แล้วมีจับรางวัลพิเศษด้วยเรามาดูบูธโอเดนย่าก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบูธโอเดนย่านะ
ใครที่แข่งขันเสร็จ
เขาจะมีอ๋อมันเหมือนเป็น
และยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับก็มาเล่น
อ๋อชุดการ์ดสะสมมันเหมือนเป็นการ์ดสะสมนะอันนี้
มินิเกมหรือรับการของเล่นได้นะครับ
อ๋อก็จะเป็นพวก
หรือจะมาดู
เหรียญ
บูธข้างนอกนะครับ จะมีบูธขนมของโอโดรินะครับ มี สินค้าขนมของโอโดริมาให้เลือกซื้อกันนะครับมีขนมนะครับ
อันนี้คืออะไรสิ อุ้ยตายแล้วสะดุด <laughs>
แล้วก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
อ๋ออันนี้เป็นตัวอย่างของการ์ดเซต A B เขาก็อ๋อเขาทำมาเป็นแบบสมุดสะสมแบบนี้
ซื้อได้ แล้วก็จะมี ร้านค้า
อันนี้ อะไรเอ่ย
ร่วมงานนะครับสามารถมาลงทะเบียนผู้เข้าร่วมเข้ามา
เดี๋ยวทำซิ add ไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วเห็นชื่อ ขนมด้วยนี่ค่ะ แล้วก็ปั๊มแต้มนะ ขอบคุณค่ะเราได้แล้ว แล้วก็ได้ขนมด้วย1ห่อ โอเค ขอบคุณค่ะ มีทีเหรียญมันพีอยู่ข้างในด้วย เดี๋ยวไปดูซิเราได้อะไรกัน ไปเราไปทำภารกิจอย่างอื่น <laughs> โอ้ยมันเลอะนะอันนี้ทุกคนระวังตอนเก็บนะ เมื่อกี้เราใส่กระเป๋ามันเลอะเลยอ่ะ ค่ะ เข้าแข่ง
เดี๋ยวเรากดเช็คชื่อก่อนครับเดี๋ยวจะ
อ๋อไม่ต้องสอนก็ได้ใช่ไหม <laughs> เล่นเป็นอยู่แล้ว อ๋อ ดูเหมือนเรามีทางลัดนะทุกคน ถ้าเราเข้าแข่งเราไม่ต้องนี่ก็ได้ เราได้เลย ปะ
แล้วลูกมารวยให้ครับผม
โอเคค่ะ เราจะไม่สอนจระเข้ว่ายน้ำนะทุกคน แล้วได้มา3ใบแล้ว3แต้มแล้ว โอ้ยแต่มันเลอะต้องถืออ่ะ <laughs> เรามาทำแบบสอบถามกันนะทุกคน เราจะได้สแตมป์อีก1แต้มนะ มาทำกัน ไปเราได้มา4ปั๊มแล้วนะทุกคน แต่ตอนนี้มัน pairing แล้ว เราต้องเข้าไปแข่งก่อนนะคะไปเราอยู่โต๊ะไหนไม่รู้ เดี๋ยวเราขอไปแข่งก่อนแล้วกัน เพราะว่ายังไม่จำโต๊ะไม่ได้ โต๊ะไหนไม่รู้ จบรอบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ นะทุกคนเราจบสวิตลาวรอบ2แล้วนะคะ ก็เมื่อกี้เราก็เจอโอ๊ยไม่ได้เราพูดค้าไม่ได้มันไม่เข้ากับ character เราต้องบอกว่าเมื่อกี้เราจบรอบ2แล้วนะคะ ก็ผมก็เจอรอแดงม่วงนะคะก็ ผมเล่นผิดนะคะถ้าเล่นไม่ผิดมันอาจจะแบบว่าตึงกว่านี้เพราะแบบว่าเมื่อกี้เล่นผิดไปเราไปยิงผิดตัวนะคะเพราะว่าเขาลงไอ้รอไล่4มาที่ว่าถ้าอีกฝั่งมือ7แล้วมันจะดิดมือ2อ่ะเราโดนท่านี้ไปทุกคนเราก็เลยหล่อนนะแล้วก็เลยยิงรอไปเลยแทนที่เราจะไปยิงแบ็กมาเรียซึ่งแบ็กมาเรียมันทำให้เราเสียเปรียบในเกมมากกว่าเยอะมากๆนะ นั่นแหละก็เลยจ๋า
นามิกับโลกิเอ้ยนามิกับอะไรวะนามิ
อ๋อ นามิกับนามิกับนามิ
อ๋อนามิกับนามิ
<laughs> ถูกแล้ว
เอาพี่ป๊อกไปไหนให้พี่ป๊อกถ่ายรูปให้
อ๋อ
ไหนอะซอง
ระหว่างนี้เมื่อกี้มันมีคนมาขอเราถ่ายรูปเยอะนะเราก็เลยให้ไอ้เกตไปเล่นเกมให้แล้วก็ไปแลกรางวัลมาเรียบร้อยแล้วเราก็แลกรางวัล5แต้มมานะคะเราก็ได้มาเป็นถุงผ้านี่นะเป็นถุงผ้า Grand Asia Open แล้วก็จะได้เป็นซอง promo ชอปเปอร์อย่างนี้นะข้างในมีอะไรในซอง promo ชอปเปอร์ ก็จะมีการ์ด promo ประมาณนี้ ไปดูเอาเองไป Google เอาเอง แล้วก็จะได้ ได้สุ่มเข็มกลัดแล้วได้เป็นลายนิกะมาแหละนะ แล้วก็เขาก็จะมีสิทธิ์ด้วยความที่ว่าเราเอาไปแลก5แต้มนะเขาก็จะได้สิทธิ์สุ่มของรางวัลอีกหนึ่งอย่างแล้วเราก็สุ่มได้เป็นอีซองช็อปเปอร์นี่อีกทีนึงเหมือนกันนะก็เลยก็ของรางวัลก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะก็มีของที่แบบว่าเยอะกว่านี้ก็เหมือนกันแต่อันนี้มันน่าจะเป็นของเกลือไงเราก็ได้อันนี้มานะเดี๋ยวเราก็รอ pairing รอบต่อไปแล้วกันตอนนี้เขาก็มี คอนเสิร์ตอยู่นะรอ pairing รอบต่อไปกันค่ะ เมื่อกี้เราก็แข่งรอบ3เสร็จแล้วนะคะก็เมื่อกี้เราเจอเรียกว่าเป็น deck แปลกเพราะเราว่าเราไม่เคยเล่นด้วยนั่นก็คือ deck ซาโบเหลืองดำเอ๊ะเหลืองดำปะเหลืองแดงสิเหลืองแดงไม่ใช่เหลืองดำเวลาเราเล่นแล้ว deck เจอ deck แปลกๆอะทุกคนจะเป็นเหมือนกันหมดถ้าแบบว่าอ่อนซ้อมหรือซ้อมมาน้อยอะไรเงี้ยนะก็จะเจอ จะแบบจะลกนิดนึงถามว่าตกใจไหมก็ตกใจเพราะไม่รู้เลยแบบศูนย์เลยไม่รู้ว่าอีกฝั่งทำอะไรได้แต่พอเล่นเอาเข้าจริงแบบอู้มันแพรวๆเนาะแบบแป๊บแป๊บโดดหลบโดดหลบแล้วคือ deck เรามันเป็น deck ยิงไงเอเนลอ่ะก็เลยแบบยิงอะไรเขาไม่ได้เลยแต่ว่าในความที่ยิงไม่ได้มันก็พอสู้ได้ไม่ความมันเป็น deck meta เจออะไรอ่ะมันสู้ได้หมดเลยเอาจริงๆนะอันนี้ในความรู้สึกแบบว่าคือปกติเราไม่เล่น meta นะคะ meta มากสุดที่เล่นก็คือคาตาก็จัดว่าเป็น meta เนาะก่อนหน้านี้แต่อันนี้คือแบบ meta จ๋าเลยแบบก็ไม่คิดว่า meta มันจะเก่งขนาดนี้เหมือนกันเล่นเอเนลเรารู้สึกเหนื่อยมากแล้วไม่คิดว่า deck มันจะยื้อขนาดนี้มันเป็น meta ก็จริงอะแต่แบบคือเวลาเราเล่นมันยื้ออะแล้วมันเราทำคือเราเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าเราเล่นยื้อเล่นช้าเราจะโลกเพราะปกติอะเราแบบจะตามแบบจะงงๆไม่ค่อยทัน skill อะไรเงี้ยแล้วถ้าแบบว่าพอเล่นช้าปุ๊บเราจะเกิดอาการลนค่ะเราก็เลยแบบไม่ค่อยชอบ deck ที่แบบมันช้าสักเท่าไหร่อะมันรู้สึกแบบค่อยๆทรมานฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆอะไม่ค่อยชอบนะ <laughs> จบรอบ3แล้วตอนนี้ก็ถ้าคนที่แบบว่าแพ้3หรืออะไรแบบเนี้ยเขาก็อาจจะแบบ drop ไม่แข่งต่อนะเขาก็จะไปต่อแถวรอไอ้นี้กันเหมือนจะเป็นอีเวนต์พิเศษไม่แน่ใจว่าอีเวนต์อะไรน่าจะเป็น Gunslinger หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เขาต่อแถวกันเต็มเลย ก็คนที่พ่ายแพ้นะคะก็ไปต่อแถวเล่น side event กันไปแต่ว่าเดี๋ยวเราเล่นต่อเนาะเพราะเราแพ้แค่1เองอะเดี๋ยวเราไปดูแข่งรอบที่4กันจ้า ตอนนี้ก็จบ pairing รอบที่ 4 แล้วนะคะ ก็เมื่อกี้เราก็เจอ Mirror Match นะ ก็เจอเป็นเอเนลเหมือนกัน แต่ว่าทางฝั่งนู้นเขาช่ำชองและชำนาญกว่ามากกว่าเราเยอะเลยนะเราก็แตกไปที่เรียบร้อย แล้วก็คือเวลาเอเนลเวลามันเจอ Mirror Match อะมันแข่งกันลงตัวใหญ่นะ ซึ่งเขาลงตัวใหญ่มา4-5ตัวเต็มไปหมดเลยจ้ะ แต่ว่าเรานี่มียามาโตะตัวเดียวไล่เก้าทำอะไรไม่ได้ สู้ไม่ได้ก็เลยแตกไปนะคะ แต่จริงๆ Mirror Match มันอย่างนี้อยู่แล้วอะ วัดกันที่มือก็ฝีมือด้วยอีฉันก็ฝีมือก็ไม่ได้เก่งมากนะคะ ก็แพ้ไปก็ตอนนี้สกอร์ก็จะเป็น 2-2 นะ ชนะ 2 แพ้ 2 อ่ะ เริ่มหิวข้าวแล้วเนี่ย ต้องแข่ง 9 รอบจริงเหรอวันนี้เยอะมากเลยนะ 9 รอบอะเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวคงจะไปหาอะไรกินแล้วแหละ ยังเล่นอยู่นะ ไม่ใช่ว่าหาอะไรกินแล้วแบบไปเลยอะไรอย่างนี้แล้วเรามาเจอกันอีกที pairing รอบที่ 5 เนาะจริงๆอยากถ่ายไอ้นี่ให้ดูอะตอนแข่งอะแต่เราถ่ายไม่ได้ ไม่มีใครถ่ายให้ด้วยนะโอเคเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศของการแข่ง Gunslinger นะไปดูกัน เนื่องจากว่าเราแพ้2ของเรามันไม่ค่อยดีแล้วเราก็เลยมา Gunslinger ดีกว่าตอนแรกเราเข้าใจว่า Gunslinger จะต้องชนะ6ครั้งรวดถึงจะได้ของรางวัลใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่จ้ะเล่นจนชนะครบ6ครั้งนะหากถึงจะได้ของรางวัลนะซึ่งของรางวัลอ่ะมันดี <laughs> มันดีกว่าถ้าเราจะไปแข่งต่อเราก็เลยมาเล่น Gunslinger กันนะคะเดี๋ยวขอไปเก็บแต้มกันก่อนเดี๋ยวพอเก็บแต้มมานี่มันจะเป็นใบอย่างนี้นะเก็บแต้มครบแล้วเดี๋ยวเราจะเอารางวัลมาให้ดูนะคะขอไปเล่นในโรงงานนรกก่อน <laughs> อ้วกแน่เลยแล้วเล่นเอเนลด้วย โอเค เดี๋ยวเจอกัน คนแล้วก็ไปเล่นไอ้ Gunslinger เสร็จแล้วนะคะเหนื่อยมากเพราะว่า Gunslinger มันต้องเล่นให้ได้6รอบอันนี้เราเล่นแค่6นะแต่จริงๆมันได้เล่นได้มากสุด9รอบแต่เราเล่นแค่6พอเพราะว่าเนื่องจากว่า deck เรามันเป็น deck ช้าแล้วแบบใช้พลังงานในการเล่นเยอะมากเราก็เลยแบบยอมแพ้แล้วเล่นแค่6พอไม่เล่น9นะอ่ะเล่น6รอบก็จะได้เป็นซอง promo อันนี้มานะคะ แต่ว่าถ้าเราเล่นได้9แต่ว่าถ้าเล่นได้9รอบอะเราจะได้ซอง promo เมื่อกี้แล้วก็ได้เป็นด้งดำอันนี้นี่ด้งดำอันนี้สวยอยู่นะแล้วก็รางวัลของคนที่เข้าแข่งละก็คือเรา drop นะเราไม่ได้เล่นจนจบเราก็เลยเอาเลขประจำตัวไปแลกของมาก็ได้เป็นลูฟี่นิกานะคะนี่ ของรางวัลจากการแข่งขันคร่าวๆก็ประมาณนี้วันนี้เอาจริงนะครั้งเดียวพอเอเนลไม่เอาแล้วรอบหน้าไม่เล่นแล้วมันเหนื่อยอ่ะทั้งเหนื่อยทั้งช้าเลยแล้วเราก็แบบติดเล่นช้าแบบคิดช้าไงอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะสำหรับงาน Grand Asia Open นะวันแรกนะอันนี้วันแรกเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่2อีกวันหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาแข่งอีกวันหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะรวบเป็นคลิปเดียวเลยแล้วกันนะเพราะว่ามัน2วันติดไงอ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวมาเจอกันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะโอเควันนี้ก็บ๊ายบายค่ะลูฟี่ฮะไปก่อนนะฮะแต่เมื่อกี้มันมีคนเดินโฉบไปโฉบมาอ่ะ ลูฟี่ฮะ ทัดดาวบุษยาก็ขอลาไปก่อนนะฮะสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ ป่ะเจอกันพรุ่งนี้เปิด
อืม
ถ่ายอยู่ข้างใน
ไปดิ
เอายัง
เออแกดิ
มา
เช่าเท่าไหร่วะ
หามาโก้นะมาโก้แพงสุด
เช่าซื้อเท่าไหร่400 500วะ
ประมาณนั้นแหละไม่ได้
เออ
ไม่เอาเบ็ดลูกรักมา
ไอ้เฮียล่วง
เฮ้ย
ร้องไห้ โอ้โห
เฮ้ย เอาเบสว่ะเอ้ย
เบสเฮ้ยมาโก้ไอ้เหี้ย
ได้มาโก้ กับเบสของใช้อ่ะอยู่ไหนนี่ได้มาโก้กับเบสนะของใช้นี่ ใครอ่ะเอาใครขึ้นเงิน สวัสดีค่ะไม้ค่ะวันนี้ก็วันที่2ของการแข่งขันวันพีชนะคะซึ่งวันนี้ฉันไม่เป็นเจ้ามาแล้วจ้า วันนี้ก็คอสเพย์นะมาเป็นน้องพุดดิ้งเพราะวันนี้เราเล่นพุดดิ้งนะเองนะจ๊ะ แบบว่าเมื่อวานเราเล่นเราคอสลูฟี่เพราะว่าก็เลยต้องเอาเอเนลมาเล่นนะอย่างช่วยไม่ได้วันนี้เราได้เล่น deck ที่เราแบบว่าถนัดแล้วจริงๆก็คือพุดดิ้งนะเพราะว่าเราเป็นชีวิตขาดแม่ไม่ได้ค่ะพอดีว่าเมื่อเช้าเรามาสายเราก็เลยแบบว่าไม่ได้ถ่ายช่วงเช้าไว้นะอันนี้ก็คือเพิ่งจบ pairing รอบแรกอันนี้เมื่อกี้ pairing รอบแรกเราก็เจอรุจิอีกแล้วจ้ะ ทำไมต้องเปิดหัววันด้วยการเจอรุจิก็ไม่รู้ก็ชนะมานะคะก็เกือบเล่นผิดนิดนึงด้วยตอนจะจบแต่โชคดีว่าการ์ดเราพอนะก็เลยชนะมาได้คือตอนก่อนจะจบอะเราดันเล่นเลือกเล่นที่แบบเล่นแบบเสี่ยงถ้าเล่นแบบชัวร์ชนะชัวร์ก็จะดีกว่านี้นะแต่ว่าไปเล่นแบบเสี่ยงมาถ้าวันนี้ว่าของวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเยอะเพราะว่าเราถ่ายของเมื่อวานซะส่วนใหญ่แล้วนะวันนี้ก็อาจจะแบบแค่แบบแจ้งผลว่าสกอร์เราเป็นอะไรยังไงวันนี้ก็อ่ะชนะไปก่อนแล้วค่ะ 1-0 นะชนะรุจิไปอ่ะป่ะเดี๋ยวเราไปรอ pairing รอบ2กันค่ะ จบ pairing รอบ2แล้วนะคะก็เมื่อกี้ก็เจอรอนะคะก็ step มันเหมือนเดิมเลยเนาะ
ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข
ก็เจอรอก็แตกไปเรียบร้อยนะจ๊ะมัน
145
step เดิมกับเมื่อวานเลยเมื่อวานตาแรกก็เจอรุจิตา2ก็เจอรอนี่ก็เจอรออีกแล้ว
ถ้าอยู่ในนี้รบกวนมาที่โต๊ะจัดด้วยนะครับ 145367 ที่
นะก็ตามคาดเมื่อกี้ก็ไปคุยกับพวกแก๊งกันว่าแบบเอ้ยรอบแรกเราไม่เจอรอกันเลยอะเนี่ยไม่น่าพูดเลยเจอรอเลยรอบ2เรียบร้อยโอ้ยเมื่อกี้มือบอดเยอะมากด้วยก็เลยแบบสู้ไม่ไหวมือมันก็ไม่ได้แย่แต่ว่าไม่ใช่สีแย่เพราะว่าตัวใหญ่บนมือเราเยอะแล้วมันกาดไม่ได้ตั้งแต่ต้นเกมก็เลยแบบว่าสู้ไม่ไหวเขาก็เตะกับ
แข่งวันพีชนะครับ ตามผู้เข้าแข่งขันวันพีชนะครับ
เตะเราทุกตาทุกตาเราก็มีอยู่แค่ wave เดียวทุกตาก็สู้เขาไม่ได้นะคะก็เคลียร์บอร์ดเขาไม่ได้เหมือนกันก็แพ้ไปแล้ว1เดี๋ยวถ้าแพ้2เราก็จะไป Gunslinger ตามแผนเดิมนะจบไปแล้ว pairing รอบที่2เดี๋ยวเราไปรอ pairing รอบที่3กันดีกว่าจ้า จบ pairing รอบที่3แล้วนะคะก็เมื่อกี้เจอลูฟี่ม่วงล้วนนะคะเมื่อกี้ก็ชนะไปนะคะลูฟี่แต่ว่าลูฟี่ม่วงล้วนเราไม่ค่อยเจออ่ะแต่ว่าเจอก็พอสู้ได้อยู่เนาะก็โอเคค่ะลูฟี่ม่วงเมื่อกี้ก็คือโดนแม็กเจเลนลบดงไปแต่ว่า ก็เจออะไรประหลาดประหลาดมันก็ต้องดึงสตินิดนึงนะก็ดีว่ายังดึงสติได้อยู่ก็ชนะไปนะคะรอบนี้ตอนนี้สกอร์ก็เป็น 2-1 เดี๋ยวรอดูรอบ4ถ้ารอบ4เราแพ้อีกก็จะไปเล่น Gunslinger นะคะเพราะว่า Gunslinger ของดีมากแล้วตอนนี้คนก็เริ่มต่อแถวรอ Gunslinger กันแล้วอันนี้คนก็เริ่มมาต่อแถวรอเล่น Gunslinger กันแล้วนะคะแถวยาวมาก ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปต่อแถวเหมือนกันนะไปต่อแถวไว้ก่อนแล้วถ้าแพ้ก็ค่อยมาเล่น Gunslinger นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันรอบต่อไปรอบ4กันค่ะ ค่ะแล้วเราก็จบ pairing รอบที่4กันแล้วนะคะ4ใช่ไหมใช่4เมื่อกี้เราก็เจอเอเนลนะ deck ที่เราเล่นเมื่อวานนะเองก็ชนะไปนะคะเพราะว่าพุดดิ้งอ่ะมันเป็น deck ที่ชนะทางเอเนลอยู่แล้วนะอุ้ยได้ลงแม่เต็มเลยสนุกจังเลย <laughs> อะไรเนี่ยนะคะก็ชังกี้ก็ชนะไปก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าฝั่งตรงข้ามเข้ามือไม่ดีหรือว่ายังไงนะแต่ว่าคือเราอ่ะจะแพ้ deck ที่แบบว่าชอบแง้นๆอะแห่ต้นเกมอะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยชอบไอเนลก็แบบโอเคก็พอสู้ได้อยู่นะคะเมื่อกี้ก็ตอนนี้สกอร์ก็เป็น 3-1 อุ๊ยวันนี้มาดีกว่าเมื่อวานเนี่ยถ้าเราเล่นที่ deck ที่เราถนัดอะสกอร์มันจะดีกว่าแบบนี้แหละเมื่อวานเราเล่นแค่4รอบเองแล้วเราก็ไป
ผู้เข้าแข่งขันโต๊ะ 83 นะครับที่
Gunslinger ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราก็เล่นต่อนะตอนนี้สกอร์เราก็ยังแพ้1ก็เดี๋ยวดูซิว่าเราจะแพ้2เมื่อไหร่เดี๋ยวแพ้2เราค่อยเลิกแล้วกันแล้วไปเล่น Gunslinger โอ้ตอนนี้ Gunslinger ก็เริ่มอยู่นะคะเขาก็กำลังเล่นอยู่แถวยาวไหมอะถ้าแถวไม่ยาวจะไปต่อแถวก่อนแต่วันนี้เห็นว่า Gunslinger มันมีเหมือนกับว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากบันไดเขามาเล่นด้วยนะถ้าแบบว่าเราไปเล่นกับเขาจะได้2แต้มโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีรอบที่5ค่ะ จบ pairing รอบที่5แล้วนะคะก็เมื่อกี้เจอ <laughs>
เมื่อกี้แถวมันยาวมันเลยไม่ต่อ
รอนะจ๊ะแดงม่วงก็แน่นอนว่าถ้าเราชนะไปเรื่อยๆยังไงมันก็ต้องเจออยู่แล้วอะแต่เมื่อกี้เสียดายขาดไปแค่1,000เดียวอะถ้ามี 1,000 ก็น่าจะสวนเขาชนะอยู่แต่ <laughs> ไม่เป็นไรก็มันไม่ได้แพ้แบบว่าเราเล่นพลาดอะไรอย่างงี้ไงแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะถึงจะแพ้ก็ไม่อะไรพอดีว่ามีใบ search อยู่แล้ว search ไป search หาการ์ดแต่ใบที่หยิบได้มันเป็นใบบอร์ดนะคะก็เลยแพ้โอเคอันนี้เราจบรอบ5แล้วก็สกอร์เราก็เป็น 3-2 นะเพราะฉะนั้นเราก็ drop จ้ะตอนนี้เราก็มาเล่น Gunslinger นะคะก็เหมือนเดิมเก็บแต้มแต่วันนี้เราจะเล่นแบบเก็บ9แต้มแล้วเมื่อวานเราเก็บแค่6เพราะว่าเราเล่นเอเนลไม่ไหวเหนื่อยวันนี้ก็เลยเอา deck พุดดิ้งมามันไม่ได้นานขนาดนั้นแล้วดูแถวสิอันนั้นคือประตูทางเข้านะยังต้องเข้าไปอีกข้างในแล้วหางแถวอยู่ตรงนี้ <laughs> ต้องอ้อมจากตรงนี้ ไปตรงนู้นนะโอเคเดี๋ยวขอไปเล่น Gunslinger ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าเราได้รางวัลอะไรกันรางวัลมันก็เหมือนเดิมแหละก็เป็นซองแล้วก็เป็นด้งจริงๆมันมี sleeve ให้เลือกด้วยเดี๋ยวดูอีกทีว่าเราจะเอาอะไรนะโอเคเดี๋ยวไปเล่น Gunslinger กันก่อนค่ะ ทุกคนเราเล่น Gunslinger เสร็จแล้วแล้วเราก็ลืมถ่ายนะคะ <laughs> ลืมถ่ายกับว่าเก็บไว้กลับบ้านมาก่อนก็เมื่อกี้ก็ไปเล่น Gunslinger ไม่ใช่เมื่อกี้สักพักแล้วก็ไปเล่น Gunslinger เสร็จแล้วนะคะแล้วก็แบบมัวทำนั่นนู่นนี่จนลืมถ่ายคลิปนั่นเองก็เลยกลับมาถ่ายที่บ้านแล้วดูซิถอดรูปหมดแล้วกลายเป็นน้องไม้แล้วนะคะตอนนี้ก็เมื่อกี้ก็ไปเล่นจริงๆอ่ะตอนแรกกะว่าจะเล่นให้ครบ12ครั้งแต่ว่าแถวยาวมากยาวจนแบบโอ๊ยไม่ไหวว่ะเอา3รอบก็พอก็เลยแบบว่าเล่นไปแค่3รอบนะคะเมื่อกี้ก็เลยได้การ์ดด้งสีดำที่เราได้เมื่อวานอ่ะมาใบเดียวนะคะก็เหนื่อยด้วยแหละแล้วก็ด้วยความที่แถวมันยาวอ่ะพอแพ้ทีนึงแล้วแบบกว่าจะวนแถวมาถึงอ่ะเปื่อยมากแล้วก็บวกกับว่าจะต้องรีบกลับบ้านมาให้ข้าวจิ๊กนะ ไม่มีคนให้ข้าวจริงนะเองก็เลยขอกลับมาก่อนนะ ก็ประมาณนี้สำหรับ vlog การแข่งวันพีซของเราในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคราวหน้าเราจะไปแข่งที่ไหนกันอีก หรือว่าเราจะไม่ไปแข่งแล้ว หรือยังไงซิโอ๊ยแต่ว่าเมื่อกี้เห็น spoil หนวดดำตัวใหม่ของบล็อกหน้ามานี่แบบโอ้โห skill มันนะ สงสัยจะมีการเปลี่ยน meta ครั้งใหม่หรือเปล่า ก็เดี๋ยวไปรอดูกันสำหรับวันนี้ก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของไม้หรือว่าตามไม้อยู่อะไรอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ไม้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ